ครับจุดนี้เลยครับ
นะ
ที่โดนครับ
ผีหลอกใช่ไหม
ผีหลอกครับ
โดนคืนไหนโดนคืนไหน
คืนแรกแล้วคืนสองครับ
คืนสอง
คืนแรกจะมาเป็นเสียงครับ
อืม
ตอนแรกก็นั่งคุยกับครูอั๋นนะครับพอถึงเวลานอนปิดเครื่องปั่นไฟ บอกครูอั๋นว่า เดี๋ยวถ้าใครปวดท้องอะไรพวกนี้ครับปวดท้องหนักให้ปลุกกันพาไปเป็นบัดดี้ ถึงพอผมหลับไปพักนึงได้ยินเสียงคนเรียกครับ โอ๊ต โอ๊ตผมก็นึกว่าครูอั๋นเรียกครับ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าครูอั๋นเรียก พอฟังแล้วพักหนึ่งเริ่มไม่ใช่ครับไม่ใช่ครูอั๋นผมก็ลองข่มตานอนอีกแป๊บหนึ่งมีเสียงเดินตรงผ้าใบครับตอนแรกตรงนี้จะไม่มีเตียงครับ
อืม ครับ
เห็นผ้าใบโล่งๆครับมีเสียงเดินแคบแคบแคบเนี่ยคืนแรกก็จะมาเสียงกับเสียงเดินครับ
อืม
ส่วนคืนสองนี่เลยครับ
คืนสองไงคืนสอง
คืนสองผมจะเปิดไฟตรงนี้ครับ
อืม
เปิดไฟตรงนี้ส่องเข้าเต็นท์ครับ
ครับ
แล้วผมก็จะไม่ได้ปิด ม่านลมครับ
อ่า ครับ
เขาจะมาในลักษณะนี้นะครับ
อ่า
ผมเต็นท์ผมนี้แล้วผมนอนหันหน้านะครับ
อืม
เขย่าปุ๊บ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 ครับออกมา อย่างนี้เลยครับใช่ครับ
เหรอ นอนลืมตาดูใช่ไหม
เห็นเต็มเลยครับนี่แล้วไฟส่องเข้ามาเป็นเต็มเลยครับ
เงาใหญ่นะ
ใช่ครับเงาตัวใหญ่ค่อมผมเนี่ย
เหรอ
เขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยครับแล้วถึงที่นี้ก็ผมก็ดูพักหนึ่งผมก็ช็อกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ
อืม
ก็ได้แต่ดูสักพักหนึ่งมีตากระยายชุดขาวครับ
อืมเดินมาตรง
อยู่มาจากไหนมันก็เดินมาเนี่ยครับ แล้วก็ชี้มันครับ
เหรอ
บอกว่าออกไปอย่ามายุ่งกับมัน ถึงทีนี้ไอ้ตัวนี้อยู่นี่ก็ฟุบเข้านี่ไปเลยครับ
อืม ไปทางนู้นเลยเหรอ
ใช่ครับฟุบเข้านี่ไปเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้ตากระยายก็ค่อยไปครับ
เหรอแกไปทางไหนตายายเดินมาทางไหน
นี่ไปทางนี้
เดินลงไปนี่เหรอ
เดินลงไปเลยครับ
ศาลเจ้าแม่มารีอยู่นี่นะ
ใช่ครับแกเดินลงไปเลยครับ
ไม่อยู่โซนนะ เหรอ
แล้วพอถึงตอนเช้าก็มาเล่าให้ครูอั๋นฟังครับ
อืม
ครูอั๋นฟังว่าผมเจอลักษณะนี้มีตากับยายมาช่วยไล่แล้วก็ไปดูตรงศาลข้างหน้าปากทางครับทั้งๆที่ยังไม่เคยไป ไปเจอศาลกับตากับยายจริงๆครับชุดขาวเหมือนที่ผมเห็นเป๊ะเลยครับ
เห็น ไปไหว้แกแล้วใช่ไหมไหว้ยัง
ไปไหว้เรียบร้อยแล้วครับ หลังๆมาก็จะมีแต่ เสียงเดินบ้างอะไรบ้าง
ไม่หนัก
จะเบาลงครับ
ไม่หนักเหมือนคืนนั้น
ใช่ครับแต่คืน
พระเอาผ้าอะไรมาเนี่ยผ้าอะไรไปเอา
พระรอดครับพระรอดนอนอยู่บนหัว
พระรอดมาเลยใช่ไหมกลับไปเอาพระเลยใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้บนหัวนอนเลย
เคยเจอแบบนี้ไหมได้ไหม
ไม่เคยครับไม่เคยจังๆแบบนี้สักทีเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ลบหลู่
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย นะ สุดยอดไปกูว่าผมนะ
ครับครั้งนี้จังๆเลย
มาทาน สู้ๆอยู่อีกหลายคืน
ครับฟัง
ไม่ถึงไม่ทัน